สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trimurti แปดแปดแปด นะคะ วันนี้นะคะกลับมาเช่นเคยนะคะ มาดูดวงนะคะรายวันของเพื่อนๆนะคะ ว่าความรักเพื่อนๆสำหรับคนมีคู่เป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่า มีไพ่หล่นมาด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ไพ่นะคะ บอกถึงปัญหาของเพื่อนๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแรนดอมนะคะ เอ่อ ไม่ได้เป็นของเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีใครที่มีบุญสัมพันธ์กันเราอาจจะเจอไพ่ของเพื่อนๆและอาจตรงจะตรงนะคะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็จะหยิบ เพื่อนๆนะคะ ได้ไพ่โอ้ไพ่มาถึงมาเจ็ดดาบเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย อ่ะโอเคนะคะ คือตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยกำลังเจอปัญหาอยู่ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นคู่ของเพื่อนๆหรือว่าคนรอบข้างเนี่ย คือตอนนี้เพื่อนๆน่ะยืนอยู่ในจุดที่ต้องยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์ ของตัวเองนะคะ คืออาจจะเป็น ให้เพื่อนๆเนี่ยลองคุยกับแฟนนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสร้างขอบเขตหรือสร้างความชัดเจนว่าเราทำได้แค่ไหนอะไรยังไงนะคะ เพื่อปกป้องหรือว่าการให้มันมีเซฟโซนของเราเนาะคู่ทุกคู่มันก็ต้องมีระยะห่างของมันนิดนึง มีความเป็นส่วนตัวของเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยอยาก คือความรักของตัวเองเนี่ยมันคือเหมือนจุดอิ่มตัวแล้ว มันถึงจุดที่แบบว่าอยากออกมาจากตรงนั้นและฉันไม่อยากต่อสู้ ฉันไม่อยาก เอ่อ กับปัญหาที่มันเกิดอยู่ที่ฉันจะต้องมาทน ทำไมฉันต้องมาเจอปัญหา หรือทำไมฉันต้องมาต่อสู้อะไรพวกแบบนี้อยู่นะคะ เพื่อนๆรู้สึกแบบนี้เนาะ รู้สึกอยากที่จะหยุดและอยากจะหยุดความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นสองกรณีเนาะ พอไพ่ใบนี้มันขึ้นมา มันก็กรณีแรกถ้าสมมุติว่าแฟนของเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เป็นคนต่างชาตินะคะ ก็จะเกี่ยวกับพวกระยะทางเนาะ ว่าอยู่ห่างกันหรือติดต่อกันยากกว่าจะได้เจอเนี่ยทำไมมันช่างยากเย็นจังอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ กรณีที่สองก็คือเขาเป็นคนที่ ชอบบงการในชีวิตคุณควบคุมควบคุมคุณหึงหวงแล้วก็เหมือนบางทีก็เล่นสงครามประสาทกับคุณด้วย อ่ะ ต้องคอยรายงานตัวง้องอนตลอดเวลานะคะ จนทำให้คุณเนี่ยไม่รู้ว่าอันนี้คือคนรักหรือเป็นเจ้าหนี้กันแน่นะคะ ที่ตามตลอดตามติดตลอดจนคุณไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ อืม แล้วก็สุดท้ายเนี่ย กลายเป็นว่าคนที่เหนื่อยเนี่ยก็คือคุณนะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณเหนื่อยกับความรักครั้งนี้ คุณอยากที่จะออกมา หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณต่อสู้ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่กลับเป็นว่าคนในครอบครัวของคุณหรือคนรอบๆข้างเนี่ยไม่สนับสนุนในความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ จนคุณเหนื่อยคุณท้อ คุณไม่อยากที่จะ พอและอยากที่จะหยุดและ อืม กับความรักครั้งนี้นะ อ่ะ ในเมื่อ อ่ะ ฝ้ายมาดูให้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าสมมุติคุณต่อสู้มันต่อไป แล้วคุณยืนหยัดที่จะ เอ่อ อยู่เคียงข้างกันและกันเนี่ย อืม มันจะเป็นยังไง มันกลายเป็นว่า เห็นป่ะ คุณก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง คือคุณน่ะอยากเป็นตัวของตัวเอง และเขาก็คอยบงการคอยควบคุมคุณอยู่อ่ะ อืม แต่ความรักสุดท้ายมันจะผ่านไปได้ไหม ถ้าสมมุติว่าคุณทั้งคู่เนี่ยคุยกันหันหน้าเข้าหากันนะคะ อ่า แล้วมันมีไพ่เข้ามาเห็นไหม คือสุดท้ายคุณก็สามารถอยู่ด้วยกันได้นะ แต่ว่าคุณต้องปรับความเข้าใจ ต้องยืนหยัด ต้องโหต่อสู้คุณสารพัดเลย ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละ ว่าคุณต่อสู้ไหวหรือเปล่า คุณพร้อมที่เผชิญหน้าแล้วเขาจะอยู่ข้างๆคุณไหม ในเมื่อถ้าคุณต่อสู้ถึงขนาดเนี้ย ยืนหยัดในความรักของคุณขนาดของคุณและเขาขนาดเนี้ย อืม แต่ไพ่ขึ้นมาว่าสุดท้ายเนี่ย อืม ถ้ามีการคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ เขาก็จะเข้ามาคุยกับเพื่อนๆ จะ ช่วยกันฝ่าฟันมันไปได้นะคะ ฝ้ายเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่บาแล้วสุดท้ายมันจะพบทางที่ดีนะคะ อ่ะ ยังไงเนี่ยฝ้ายก็เป็นกำลังใจเนี่ยเห็นไหม สุดท้ายเนี่ยถ้าเขายอมนะ ถ้าเขายอมที่จะให้กำลังใจคุณปรับตัวเข้าหาคุณ เอ่อ เคลียร์ช่องว่าง เอ้ย เคลียร์ บอกเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างว่าที่คุณอึดอัดนู่นนี่นั่น ถ้าเขาคอยตามหึงหวงหรืออะไรคุณ หรือว่าถ้าเขาบอกว่าไม่สนใจกลายเป็นคุณแทนที่คอยเช็คคอยอะไรเงี้ย คือวิ่งตามเขาจนเหนื่อยเนี่ย ให้กับให้เคลียร์ใจกันคุยกันนะคะ อ่ะ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น เพราะว่าเขาก็พร้อมแหละที่จะปรับปรุงตัว เขาพร้อมแหละที่จะแก้ไขปัญหาเนาะ อืม แล้วคุณก็พร้อมที่จะอยู่ยืนหยัดเคียงข้างกับเขานะคะนะ แล้วก็บวกกับว่าถ้าปัญหาคนรอบข้างอะไรเงี้ย ให้เขาก็พร้อมที่จะ support คุณนะคะ อ่า ฝ้ายเป็นกำลังใจให้นะเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝ้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจฝ้ายได้นะคะ และเดี๋ยวฝ้ายจะทำสลับกันดีกว่าเนาะ อ่า วันนี้คนมีคู่ คนนี้คนโสดนะคะ อ่า เนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่น้อยใจกันละกันนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ฝ้ายก็ฝาก เอ่อ บ้านฟ้าบ้านเขียวของฝ้ายด้วยนะคะ อ่า แล้วก็บ้านแดงนะ เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งเอาไว้ช่องทางนะคะ วันนี้ค่ะก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ